ตะลุยกินสตรีทฟู้ดอินเดียเหนือทางตอนเหนืออาหารจะไม่เหมือนอินเดียที่เรารู้จักทั่วไปมาลองดูว่าคนเขามุงกินอะไรกัน
เห็นคนท้องถิ่นเขามุงดูอะไรนั้นเพื่อนเดี๋ยวไปดูเป็นสตรีทฟู้ดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ๋อก็มีเหมือนน้ำจิ้มแจ่วอะไรมาให้ด้วยนั้นเพื่อนทำไมอาหารหรือว่าสตรีทฟู้ดที่อินเดียเหนือคือสะอาดมันอร่อยแบบนี้ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะจะสู้ชีวิตเกินไปแล้วเนี่ยเป็นวิวตลาดนะตลาดวิวโคตรดีอะ
You should bring your family, good people.
Yeah, people very good.
Yeah, yeah.
They're so cute. Nice to meet you. ตอนนี้หลุนอยู่ที่ตอนเหนือของอินเดียแล้วนะครับเพื่อนๆกำลังจะพาเพื่อนๆเดินทางไปเหมือนหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่กลางหุบเขานะฮลุนก็จะเดินทางไปโดยรถประจำทางของที่นี่นะเพื่อนไม่ใช่รถประจำทางสิเหมือนจะเป็นเหมือน sharing taxi นะครับจะพานั่งรถที่คนท้องถิ่นเขานั่งนะเพื่อนราคาก็จะถูกหน่อยนะ
Come here, come here.
That way. ตอนนี้มีหนุ่มๆแคชเมียร์มาช่วยนะเพื่อนเขากำลังจะพาฮลุนไปหารถนะเนี่ยเนี่ยจะเป็นเหมือนเอ่อเอ่อรถที่เราจะนั่งไปนั้นเพื่อนจะเป็นรถแบบนี้เลย เป็นรถแบบนี้เลย
Card
อ่าแกม
This is for Pahalgam.
Alright. อืมนี่จะเป็นรถที่เราจะไป โอเค bye bye thank you. ไปขึ้นรถกันเลย โอเคอันนี้จะเป็นภายในรถนะครับเพื่อนๆเราจะนั่งประมาณสี่สิบกิโลนี่แหละเพื่อไปที่หมู่บ้านอันนั้นค่าโดยสารก็สี่สิบบาทอะไรอย่างนี้นะค่าโดยสารจะถูกมากๆถ้าเราเหมือนเช่ารถมาเองเนี่ยน่าจะวันละหลายพันนั้นเพื่อนฮลุนมาคนเดียวก็โอเคใช้ชีวิตแบบนี้แหละ
Seat बदल क्या कुछ
เออจะมีขนของขนของมาไม่รู้คนจะนั่งไหนเอ้าจะสู้ชีวิตเกินไปแล้ว
इसका किराया है कि नहीं? हाँ, इसका किराया है।
Alright.
People
Okay. It mean one pe It mean one people.
Yeah.
Okay. เขาขนของขึ้นมาเหมือนราคาก็จะคิดเป็นราคาหนึ่งคนนะเพื่อนๆเพราะว่าหนึ่งซีทเลยนะของแบบนี้เราจะนั่งอัดกันไปเลยเนี่ยนี่เป็นเพื่อนจากเนปาลนะครับอุ๊ย Can I say that?
Yeah, yeah.
You from Nepal?
Yeah.
Is it okay?
You can say that.
<laughs> โอเคเป็นเพื่อนจากเนปาลนะเพราะว่าเอ่อหลุนเคยได้ยินมาว่าถ้าคนที่นี่จะ treat คนเอ่อจากประเทศเนปาลเนี่ยค่อนข้างแตกต่างนะฮะหลุนก็เลยไม่รู้ว่าพูดได้ไหมว่าเขามาจากเนปาลเออก็เป็นเพื่อนจากประเทศเนปาลนะเพื่อนๆเขาก็มาเที่ยวที่นี่เหมือนกันถึงแล้ว ก็จะมีเสียงตุกตุกติ๊กติ๊กหน่อย Alright. Maybe.
Okay, what's your plan, my friend?
I don't know, yaar. I'll be here around like half an hour.
Oh, yeah.
I'll, I'll return by this.
Oh, he said, right?
Yeah.
เอ่อที่นี่ชื่อว่าปะฮากามนะเพื่อนๆเป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาแล้วก็จะมีแม่น้ำไหลผ่าน แต่ตอนนี้คือเราอยู่บริเวณใจกลางหมู่บ้านก็เลยจะมีเสียงแตรเสียงรถอะไรค่อนข้างจะ crazy หน่อยฮารุนจะพาเพื่อนเดินขึ้นไปในเขาแล้วก็ไปหาโฮมสเตย์นอนนะ เพราะว่าตรงนี้มันวุ่นวาย เนี่ยทางจะมีน้องวัวเดินมาด้วย ธรรมชาติมากๆเลย มีพี่คนนึงเขานำเสนอว่าเขามีโฮมสเตย์นะเพื่อน เราก็จะเดินตามพี่เขาไป อันนี้จะเป็นทางที่ต้องเดินขึ้นไปนะ ดูสิ เป็นทางแบบนี้เลย แล้วมีน้องวัวน้องอะไรเดินตามกันมาด้วย นะ จะเป็นชาวบ้านแล้วก็จะมีวัว เออ มันก็ดูธรรมชาติดีนะ แต่ตอนนี้เหนื่อย เนี่ยทางเข้าโฮมสเตย์เรา ก็จะมีน้องวัว ฮัลโหล It's a boy. มาเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูห้องของเรานะเพื่อน ก็จะอยู่ชั้นบนสุดเลย เพราะว่าเป็นราคาที่ถูกสุดนะครับ ออกไปเลย เทนเทนเทน โอ้โห วันนี้จะเป็นห้องเรานั้นเพื่อน คืนละประมาณเท่าไหร่อ่ะสี่ร้อยกว่าบาทก็โอเคนะ เป็นห้องส่วนตัว ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำแต่หลายคนบอกว่าไม่อยากให้รีวิวก็เลยไม่รีวิวนะ เนี่ย ก็ไม่ไม่ได้เน้นอะไร อันนั้นถุงเท้าตากไว้นะเพื่อน เนี่ยวิวด้านนอกของเรา ปึ้งก็จะเป็นวิววัดนั้นเพื่อนจะเห็นวัดตรงฝั่งนู้น แล้วก็จะมีภูเขาด้านบนนะ นี่จะเป็นบรรยากาศที่พักของเรานั้นเพื่อน บ้านหลังนี้ก็จะเป็นที่ที่เราพักนะครับ ดูวิวด้านหน้า <laughs> ไม่ต้องบรรยายนะเพื่อนวิวคือแบบ Amazing มาก อือหือ สุดลูกหูลูกตา เนี่ยจะมีเหมือนที่นั่งเล่นแล้วหญ้าสีเขียวมากนะเพื่อนๆสีเขียวเลยนะเนี่ย เนี่ยมีดัมเบลให้ คนเขาก็จะมานั่งเล่นกันตรงนี้นะครับ เนี่ยฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขานะข้างหลังอ่ะภูเขาสีขาวภูเขาหิมะนะฮะ เนี่ยเป็นที่นั่งเล่น เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อนเมื่อกี้ที่เขามาส่งที่โฮมสเตย์เขาบอกว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนตะลงตลาดมีของขายมีของกินเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปดูว่าอาหารที่อินเดียเหนือเนี่ยเขาจะมีอะไรให้เราทานบ้าง เดี๋ยวลงไปเลย ทางลงไปก็จะมีน้องมงน้องม้านะเพื่อนอุ้ยธรรมชาติที่สุดเลย เนี่ย น้องม้าเล็มหญ้าอย่างอริดอร่อย ขนาดยังไม่ได้ไปไหนนะครับเพื่อนๆขนาดอยู่แค่ในตัวเมืองนะ เพราะว่าจริงๆแล้วสถานที่ที่สวยงามมากๆในเมืองแห่งนี้เนี่ยคือเราต้องเดินหรือว่า trekking หรือต้องขี่ม้าออกไปจากตัวเมืองนิดหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮารุนพาไปแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เย็นนี้เราก็อยู่ในเมืองกันก่อน
हाँ बढ़िया बढ़िया बढ़िया।
Video like this.
हाँ बढ़िया है बढ़िया यार। कहाँ का रहने वाला है?
<laughs> Thailand
शहर है।
Thailand
अच्छा चलो ठीक, okay okay.
ชิคา bye bye <laughs> คนท้องถิ่นมาทักทาย จะเห็นว่าเพื่อนๆ วิวพาโนรามาเลยนะ มีแต่แม่น้ำลำธารแล้วก็ภูเขารอบๆนะ เนี่ยจะ pan กล้องให้ดูนะครับ สะออนวิวมากเลยตอนนี้ เห็นคนท้องถิ่นเขามุงดูอะไรนั้นเพื่อน เดี๋ยวไปดูเป็นสตรีทฟู้ดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอเค let's see what it is inside. อ๋อ จะเป็นไก่ <laughs> chicken chicken right อ๋อเขาขายไก่เหมือนเป็นรถขายไก่ขายเป็ดอะไรเงี้ยนั่นเพื่อน มีเป็ดมีไก่ด้วย อ๋อว้าว for sale. อ๋อโอเคกุปริกูกุ๊กกุ๊ก กุปริกูกุ๊กกุ๊ก <laughs> กุปริกูกุ๊กกุ๊กกุ๊กว่าซั่น เออเขาก็เหมือนจะเป็นขายไก่ขายเป็ดในนี้เพื่อนนึกว่าสตรีทฟู้ดเห็นคนมุงกันใหญ่เลย เดี๋ยวเราก็จะ ไปหาอะไรกิน ข้างบนนู้นนะฮะ เนี่ยนั้นเพื่อนเดินมาเห็นคนท้องถิ่นเขามุงกินอะไรกันเรามาดูด้วย อันนี้จะเป็นบาร์บีคิว it's beef right? อ๋อ beef barbecue เป็นบาร์บีคิวเนื้อแกะเนี่ยนะอู้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ beef นี่คือเนื้อวัวเออน่าจะเป็นเนื้อวัวนั้นเพื่อน ไม่เคยได้ยินคนกินเนื้อวัวนานแล้วนะถ้ามาที่อินเดีย เนี่ยเพราะว่าคนที่นี่เนี่ยเขากินทุกอย่างนะครับยกเว้นหมูนะครับที่นี่ ก็จะพัดแบบนี้เลย อันนี้สามไม้สี่สิบสี่บาทนั้นเพื่อนรู้สึกว่าไม้ใหญ่อยู่นะ สามไม้สี่สิบสี่บาทราคาแบบโคตรดี อ๋อ what is this sauce? อ๋อก็มีเหมือนน้ำจิ้มแจ่วอะไรมาให้ด้วยนั้นเพื่อน อ๋อ this is roti roti right? อ่าโอเค เหมือนมันเป็นแผ่นแป้งนะเพื่อน เนี่ยเราก็ได้มาแล้วสามไม้สี่สิบสี่บาท มาชิมกันเลย ไม่รู้กินยังไง อันนี้เหมือนจะเป็นหัวไชเท้านั่นเพื่อนสับแล้วก็ยำกับหอมหัวใหญ่ ไม่เผ็ดนะเพื่อนมันจะเหมือนอารมณ์เหมือน เหมือนน้ำสลัดอะไรอย่างนี้นะ คนเขาจะกินแบบนี้เห็นเขา <laughs> เอาแป้งอันนี้นะแผ่นแป้งอันนี้ แล้วเราก็หยุมใส่อันนี้นะใส่เหมือนตัวสลัด แล้วก็จับเคบับเอ้ยแล้วก็จับบาร์บีคิวมาก้อนหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็ หม่ำ อืม อร่อย น่าจะเป็นสตรีทฟู้ดอินเดียที่อร่อยที่สุดแล้วนะ ไม่ได้กินเนื้อนานมากนะอยู่อินเดียมาหนึ่งเดือนคือไม่ได้กินเนื้อเลย เพิ่งเคยกินเนื้อครั้งแรกเนี่ยที่เนี่ย อร่อยมาก อร่อยที่สุด นี่เหมือนจะเป็นผ้าเช็ดมือนะครับเรีย this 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 อืมเขาบอกว่าผ้าเช็ดมือ ใช้ด้วยกันหมดทุกคนเลยนะครับ เช็ดแล้วก็เก็บไปที่เดิม อันนี้จะเป็นเหมือนร้านมาดูกันว่าเขาขายอะไร บาร์บีคิวเหมือนกันนั่นเพื่อน อ๋อ it's a barbecue like that.
Barbecue है।
What is that inside?
Rista Rista. Beef ball.
Oh wow, what is that? Is that egg?
No no no, beef ball.
Bibo.
Kofta kofta.
How much one bibo?
Hundred rupees per plate, three cup beef ball.
Can I have only one bibo?
Forty rupees. Forty rupees.
Okay, one bibo. Let's go, bibo.
Yes, you like this beef?
I will try. I I, I haven't uh, tried before.
Just one half.
Yeah, one is so. Oh, oh wow, you want to see? <laughs> เขาก็อยากเข้ากล้อง อ๋อ จะเป็นเหมือน เอ่อ เหมือนก้อน ก้อน ก้อนเนื้อวัวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เออ เป็นก้อนเนื้อวัวที่เขาไปต้มกับซุปอะไรของเขานะ ผมไทยแลนด์ เนี่ย
What about this Kashmir?
ฮะ
What about this Kashmir?
What about Kashmir? Good.
Good?
Good, really good. People good, people kind. เออเขา <laughs> Oh, barbecue, kebab, the chicken and
This one butter chicken tikka and butter chicken kebab.
uh-huh.
This one beef tikka barbecue.
All right, you have everything.
Hundred rupees per plate, three stick.
All right, that ไม้ละสี่สิบสี่บาท like that. Yeah. It's a wedding, wedding, right?
Yeah, of course.
Okay.
Yeah.
You have somewhere that I can sit sit down?
Yeah, of course.
<laughs>
Why did that
Is that Chinese?
Yes, yes.
<laughs> ชิงพงพงพงมูชิงพงพังพง <laughs>
परवाह दारोस फिक्र।
โอ้โห Only one bowl.
वुचु रस वस त्राउन कहें बिल्कुल हावनूय न रस क्या यह गि रस सत खराब।
อ่าฮะ
सफेद।
नो वह पाक त लग कम ज्यादा कह
तत छुक ना दिवान पाक ژٕ।
पाक दिमक तती पत यह दियस वह अंदर कुन पाक।
เออใส่ซุปลงไปด้วยเขาบอก
ओहो
น้ำลายไหลเลยเพื่อน
है हाय
ไม่ได้กินเนื้อวัวนานแล้วนะ กินแต่ไก่จนจะบินแล้วนะ
ओहो अत सीोदुय हिंदुस्तान यिवान अथि नज़दीक।
อยู่อินเดีย
मैं
โอเค like that like this โอ้ว้าวเป็นเหมือนลูกชิ้นเนอะลูกชิ้นเนื้อยักษ์อะไรอย่างเงี้ยนั่นเพื่อน โอเค
ओ चाने को आता चे
มาลองกัน เลย
वुचमुतुय वुनि मरचांगन शीर ओ वस्ता
ลองซุดซดน้ำก่อนนะเพื่อน จืดอะ มันเป็นจืดจืดเผ็ดเผ็ดนิดนึง ไม่มีความเค็ม ไม่มีความนัวนะเพื่อน
यम लागहन अत तह साल मगर ये मा छस।
อืม เป็นน้ำจืดๆเฉยๆนะ จะเอาไว้ซดเฉยๆนะ
है
อือฮึโอเคเขาจะมีเหมือนสลัดให้ด้วยนะ
Bread
Um no it's okay just only this one ชิมกันเลยว่าจะเป็นยังไง meatball เนี่ย
वन अमिस वस्तु कारस हो रिश्त क्या छुस हेस फेरान खुदा रसूल क्या रिश्त वह माच रज निचस रज क्या रिश्त।
อืม มันคือลูกชิ้นนะเพื่อนลูกชิ้นบ้านเราเลย แต่เขาเอาไปต้มเฉยๆนะ เขาไม่ได้ปิ้งเหมือนบ้านเราเหมือนลูกชิ้นเป๊ะเลย เหมือนลูกชิ้นเนื้อเป๊ะเลย อืม
ओ जायदा ओ जायदा
นี่แหละของที่ตามหา
जायदा।
ถ้าสตรีทฟู้ดอินเดียเป็นแบบนี้คือ love เลย เรามีเหมือนแจ่วให้ด้วยนะ จิ้มแจ่ว อืม ข้างในเหมือนเป็นสมุนไพรนะ อันนี้อร่อย อันนี้ก็อร่อย เคบับก็อร่อย บาร์บีคิวก็อร่อย อันนี้ก็อร่อยนะเพื่อน อืม อืม สิบเต็มสิบ มาดูร้านนี้คือร้านอะไรเนี่ย อ๋อ ไก่ทอด อ๋อ it's a fried chicken อ๋อ เป็นไก่ทอดนั้นเพื่อน อะไรเงี้ย แต่เราไม่ทาน เราจะมาทานอะไรดีกว่า Is that Maggie? Only Maggie. ไปเดินดูร้านอื่น อ๋อ อันนี้จะเป็นบาร์บีคิวอีกแล้ว อันนี้จะเป็นมาม่า ต้มมาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่จะเป็นบาร์บีคิว จะเห็นเหมือนบาร์บีคิวหรือว่าคนขายเคบับเยอะมากนะเพื่อน เพราะว่าอาหารที่อินเดียตอนเหนือหรือว่าที่แคชเมียร์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งอิหร่าน ฝั่งตุรกี ฝั่งเอเชียกลางนะครับ อาหารเขาจะไม่ได้เหมือนอินเดียทั่วๆไปนะ อาหารเขาจะได้มาจากโซนนู้นมากกว่า เออเขาก็จะนิยมกินเนื้อแพะ เนื้อแกะ เนื้อม้า แล้วก็เนื้อวัวเป็นหลักนะครับ คนที่อาศัยอยู่บริเวณภูเขาเนี่ยเขาต้องกินเนื้อเยอะมากๆนะ เพราะว่าอากาศหนาวอ่ะ Egg yeah เหมือนเขาขายเป็นเอ่อเคอเคอซ่า milk เคอซ่า milk อ๋อเหมือนเป็นนมอะไรเคอซ่าเคอซ่านั้นเพื่อน เนี่ย <laughs> มาลองดู อ่า วิธีทำเขาจะทำยังไง เหมือนโอ้มันใส่เกลือหรือว่าใส่อะไรไม่รู้ แล้วเขาก็จะอุ้ยเหมือนชาเราก็ชักเลยนั้นเพื่อน อืม <laughs> ชา <laughs> I love to see something like this. โอเค เขาจะใส่แก้ว ขอนี้วางไว้นี้ก่อน โอเค like that. Alright. เออเหมือนจะหาต่อนนั้นเพื่อน มันต่อนทุเรียนหรือเปล่าหรือว่าอะไรไม่รู้ โอเค thank you so much like this. Thank you. มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงไม่รู้ เหมือนชาชักอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนเวลาเขาชงนะ กลิ่นก็เป็นแค่กลิ่นนมจืด อืม อารมณ์เหมือนนมพร่องเนยอะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันไม่ได้หวานจนเกินไป มันมีความมันของนมแล้วหวานนิดๆ แล้วมีความหอมเนย คืองงว่าทำไมอาหารหรือว่าสตรีทฟู้ดที่อินเดียเหนือคือรู้สึกว่ามันสะอาดมันอร่อยแบบนี้ <laughs> ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องดื่มหนึ่งที่ชอบมาก อืม ชอบ นี่จะเป็นเหมือนรถขายผลไม้เนี่ยนะเพื่อนๆ คนท้องถิ่นก็จะมาซื้อกันแบบนี้เลย มี watermelon มีบักเมลอน มีแตงโม มีกล้วย แล้วก็มีมะม่วงนะ เอ่อ banana banana twenty rupees ก็ซื้อไปเลยแปดบาท มาดูว่าแปดบาทจะได้กล้วยกี่ กี่อัน <laughs> ไม่รู้ว่าขายโลแล้วเท่าไหร่นั้นเพื่อนเราเน้นยื่นเงินไปให้ดีกว่า จะได้ง่ายอ่า banana twenty rupees. Yeah, how much can I get? Do twenty. Okay. Alright, okay okay twenty-two piece, okay. Thank you so much. เนี่ยก็ได้มาแล้ว <laughs> เนี่ยเป็นวิวตลาดนะ ตลาดวิวโคตรดีอ่ะเพื่อน ตลาดท้องถิ่นที่นี่นะ จะเห็นคนท้องถิ่นเขามาเลือกซื้อของกันเยอะเลยเดินเขาห้อยแบบตามรั้วแบบนี้เลย จะเป็นตลาดเสื้อผ้านะ พวกเสื้อกันหนาวอะไรต่างๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวมากนะ ค่อนข้างหนาวเลย เนี่ยกางเกงหนาๆแบบนี้เพื่อนๆตัวละร้อยยี่สิบบาท หนานุ่มดีนะ ดูคุณภาพก็ดีอยู่นะเนี่ยอ่ะรู้สึกว่าถูกอยู่นะร้อยยี่สิบบาทเนี่ย มีให้เลือกหลายอันหลายลายเลย Can you do like three hundred? three hundred?
Fixed price.
อ๋อโอเค โอเค ต่อราคาก็ไม่ได้ไม่เหมือนอินเดียทั่วไปเลยอะ I know, yeah, it's very good.
You know,
I know.
online three thousand, four thousand, five thousand.
Yeah,
Because of
you say only three fifty. Oh,
that's why.
that's why no discount or anything.
ไม่เป็นไรซื้อเขาสักตัวแล้วกันเพื่อนๆเพราะว่าอากาศหนาวเดี๋ยวตุยนะ three hundred เขาถามหาเงินไทยนั้นเพื่อนเดี๋ยวหาเงินไทยให้เขาก่อน
Thank you, thank you.
Thailand money like that. It's a ten baht.
Ten bucks
It means twenty rupees.
In Indian.
Yeah. You like?
Yes.
<laughs>
Can I, can I?
Yeah, you can have it.
Thank you, sir.
Yeah. ก็ให้เงินบาทเข้าไปนะครับ ให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเขา โอ้
What, what, what is his name?
Um Rama ten.
Rama ten.
Yeah, Rama ten.
Buddhist.
No, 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 Buddhist.
No Buddhist.
Thailand King.
What is this?
Is a is the picture of the meaning of the king like that.
Yes, yes, yes. What is your name?
Huh?
What is your name?
My name? Loon.
You should bring your family
Ah, yeah, I will bring
because of good, because of good people.
someday. Yeah, people really good.
Yeah, yeah, yeah.
They're so cute. Nice to meet you, bro. Have a good day. เดี๋ยวจะเป็น <laughs> วิถีของคนที่อินเดียเหนือนั้นเพื่อน คือข้าวของเสื้อผ้าต่างๆ ก็จะแตกต่างไปจากส่วนอื่นๆ ที่หลุนพาไปเที่ยวนะครับ What are you selling?
Jacket, jacket.
How much for one jacket?
Jacket seven fifty rupees.
Seven fifty.
Safety.
Oh, seven fifty rupees. First hand or second hand?
Fresh, fresh.
First hand. Okay. And this one, oh, one hundred. Uh, two piece. โอ้เพื่อนๆ ตัวละยี่สิบบาท อารมณ์เหมือนเอ่อประตูน้ำบ้านเราไหม ตัวละยี่สิบบาทนะ <laughs> Oh, like that. Oh, wow. Looking very good. Sorry. Huh? What? You can see yourself inside here. Yeah, okay. <laughs> What's your name? Bra. Nice to meet you. Salam alaikum. Salam alaikum. Thank you. Bye bye. นะคนที่นี่เขาก็จะประมาณนี้แหละนั้นเพื่อน คือไม่ค่อยวุ่นวายจุนจ้านขนาดนั้น แต่เขารู้สึกว่า friendly เย็นนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮลุนจะพาไปเดินไป trekking นะ เพราะว่าเพื่อนชาวอินเดียเขาชวนไป trekking จะพาไปดูความสวยงามของธรรมชาติ แล้วก็จะพาไปดูเหมือนวิถีชีวิตของคนบนภูเขานะครับ